ยายแรมโดนสแกมเมอร์ค่ะเพื่อนๆโดนสแกมเมอร์ขนาดยายแรมมีลูกสองคนนะคะคู่มือนี่ยังสแกมเมอร์ยังมาตามรังควานยายแรมอยู่ค่ะอันนี้ยายแรมก็เลยสิมาเตือนภัยสาวไทยนะคะ หรือว่าเตือนภัยสาว สายสีเดินทางสายฝอนะคะว่า สวัสดีค่ะ ยายแรมเมียฝรั่งอเมริกามาแล้วค่ะเพื่อนๆ มาด้วยอากาศแบบร้อนอบอ้าวมากๆเลยค่ะ ทางยุทางยุโรปเป็นจังไดเนาะค่ะ อบอ้าวอยู่บ่ค่ะเพื่อนๆอุ้ยอเมริกานะคะ สุดยอดในการฮ้อนเด้อค่ะเพื่อนๆตอนนี้ ตอนนี้อยู่ประมาณประมาณอ่า ประมาณสามสิบห้าองศานะคะฮ้อนโพดฮ้อนค่ะ ฮ้อนอ่าขนาดอาบน้ำมาใหม่ๆนะคะเพื่อนๆมันก็ยังฮ้อนอยู่ค่ะฮ้อนหลายอุ้ย อากาศสุดยอดค่ะ สุดยอดยิ่งกว่าเมืองไทย <laughs> ยิ่งกว่าเมืองไทยคล้ายๆเมืองไทยเลยล่ะค่ะเพื่อนๆเอ้ามื้อนี้ยายแรมก็ออกมานั่งเล่นหน้าบ้านเนาะค่ะลูกลูกสองคนก็หลับนะคะ ก็เลยมาจะมาเม้าท์มอยให้เพื่อนๆฟังเด้อค่ะ เรื่องเม้าท์มอยเรื่องหยังบ่ค่ะหรือเพื่อนๆมื้อนี้ยายแรมก็สิเมาเม้าท์มอยเรื่องแบบว่า ยายแรมโดนสแกมเมอร์ค่ะเพื่อนๆโดนสแกมเมอร์ขนาดยายแรมมีลูกสองคนนะคะคู่มือนี่ยังสแกมเมอร์ยังมาตามรังควานยายแรมอยู่ค่ะอันนี้ยายแรมก็เลยสิมาเตือนภัยสาวไทยนะคะ หรือว่าเตือนภัยสาว สายสีเดินทางสายฝอนะคะ ว่าเราควรระวังเป็นจังใดนะคะ ระวังพวกสแกมเมอร์นะคะ เป็นจังใดนะคะ เขามาในลุคแบบใดลุคแบบ smart รูปแบบหล่อ ลุคแบบอ่า หนุ่มขับเครื่องบินจังซี่นะคะเพื่อนๆโปรไฟล์นี่วุ้ย perfect ขนาดค่ะเพื่อนๆ อันนี้ยายแรมโดนมาเองนะคะยายแรมก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์เนาะค่ะว่า อ่า เตือนสาวไทยเป็นจังไดล่ะค่ะคู่มือนี่ก็ยังมีอยู่ค่ะ ถ้าผู้ใดได้เจอหรือว่าผู้ใดได้พบเห็นเกี่ยวกับอ่า อ่าหนุ่มสแกมเมอร์ค่ะหนุ่มสแกมเมอร์ที่มาในมาดแบบ perfect ขนาด อาจจะเป็นหมอ อาจจะเป็นหมอหรือว่าเป็นอ่า อิหยังก็ค่ะ เป็นสจวตบ่ค่ะ หรือเป็นนักบินจังซี่นะคะยายแรมก็เจอมาเบิดนะคะเพื่อนๆอันนี้ยายแรมก็สิมาบอกว่ายายแรมเจอไม่แบบว่ารูปแบบใดเนาะค่ะเพื่อนๆคู่มือนี่ยายยายแรมก็ยังเจออยู่ค่ะ ก็เลยสามารถแชร์ประสบการณ์ หรือว่ามาเม้าท์มอยให้เพื่อนๆที่อยากได้ผัวฝรั่งหรือค่ะ หรือว่าเพื่อนๆอ่าสาวไทยหรือค่ะ ที่อยากได้เดินทางสายฝอก็ให้เบิ่งก็ให้พิจารณาตีตองสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ยายแรมมาเว้าประสบการณ์โดยตรงให้ฟังแล้วค่ะ ก่อนที่ยายแรมสิมาเจอกับสามีฝรั่งนะคะยายแรมก็เคยแซดกับพวกสแกมเมอร์มานะคะเพื่อนๆยายแรมสิบอกให้ฟังแล้วค่ะก่อนสิกอ่าสแกมเมอร์เป็นจังไดนะคะเพื่อนๆก่อนที่ยายแรมสิมาเจอกับสามีฝรั่งอเมริกานะคะยายแรมเจอมาทุกรูปแบบเลยค่ะ พวกสแกมเมอร์ทางหลักอ่าโลกออนไลน์นะคะ เอายายแรมสิเม้าท์มอยให้ฟังนะคะ ว่ายายแรมเจอแบบใดนะคะ แบบว่าเขาแต่งเรื่องเป็นเล่าวขนาดนะคะเพื่อนๆเฮ็ดให้เฮาเชื่อแบบใจแบบว่าเฮ็ดให้เฮาเฮาเชื่อจนแบบว่า ไปกับเขาแหละค่ะครึ่งครึ่งหนึ่งจังซี่นะคะ อันนี้ยายแรมสิมาแชร์ประสบการณ์แบบโดยตรงนะคะเพื่อนๆก่อนก่อนที่ยายแรมสิมาเจอกับสามีฝรั่งนะคะยายแรมก็เจอหนุ่มอ่า หนุ่มสแกมเมอร์มาก่อนนะคะก่อนที่มาเจอไอ้คริสนะคะ อ่าหนุ่มสแกมเมอร์เนี่ยค่ะเขาก็มาในอ่ามาดที่ว่าว่าบ่กระจอกเลยค่ะเพื่อนๆมาในมาดที่ว่า perfect ขนาดนะคะใส่อ่า คล้ายๆว่าสจวตค่ะอ่าอ่าเป็นนักขับเครื่องบินค่ะก็อู้โปรไฟล์ก็ดีดีค่ะยายแรมก็ โตตอนนั้นน่ะยายแรมก็เพิ่งหัดเล่น Facebook อยู่ค่ะก็ดีใจขนาดเลยค่ะว่าเขาว่าได้เจอเจอผู้ชายแบบว่าคือคือเท่แท้คือ smart แท้การงานคือดีแท้จังซี่นะคะ อันนี้คือยายแรมมาเจอประสบการณ์เองแล้วค่ะยายแรมก็สิมามาแชร์แล้วก็มาเตือนเตือนภัยสาวไทยนะคะ อย่าหลงเชื่อหรือว่าอย่าโอนไวอย่าเป็นแบบเป็นนักโอนไวนะคะเพื่อนๆอันนี้ยายแรมมาแนะอ่ามาสิมาแชร์นะคะ อ่าพอพออ่าพอพอยายแรมเจอในโปรไฟล์เขายายแรมก็ตกหลุมรักเขาล่ะค่ะเพื่อนๆตกหลุมแบบว่าอุ้ยคนนี้ต้องใช่แน่ๆเลยจังซี่นะคะเพื่อนๆแม่นอีหลีก็คักผู้นี้ผู้นี้เฮาต้องคุยต้องอ่า ต้องได้เขามาเป็นแฟนคักๆจังซี่นะคะยายแรมก็คิดจังซั่นนะคะ ตอนที่ว่าทันได้เจอกับสามีฝรั่งนะคะนี่ยายแรมเล่าความ ประสบการณ์จริงให้ฟังเด้อค่ะอ่าตอนนั้นยายแรมก็เฮ็ดงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งนะคะยายแรมก็เอาเอาช่วงเวลาที่ยายแรมเบรกก็คือตอนเที่ยงเนาะค่ะคือพักเที่ยงยายแรมก็ไปคุยกับเขาค่ะเพื่อนๆเขาก็คุยนะฐานะการดีเขาก็ส่งส่งส่งรูปอ่าเขาเขาบอกเขาเป็นอ่า เป็นพนักงานขับเครื่องบินเป็นสจวตเป็นหนุ่มที่หล่อแล้วก็มีลูกสาวมีลูกสาวอยู่ผู้หนึ่งเขาเลิกกันกับภรรยาเขาแล้วจังซี่นะคะเขาก็ต้องการแบบว่ามีคนมาดูแลลูกสาวเขาลูกสาวเขาอยู่ประมาณสามขวบนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ตาฮักตาฮักค่ะเขาก็ทำท่าอุ้มลูกเขาเนาะค่ะทำท่าอุ้มลูกเขาก็ส่งรูปรูปนั้นมาให้ยายแรมเบิ่งเนาะค่ะว่าว่านี่ฉันมีลูกอ่าลูกสาวอยู่ผู้เดียวฉันอยากได้มีหญิงไทยมาดูอ่า take care ลูกสาวฉันเพราะว่าฉันบ่มีเวลาเฮ็ดงานจังซี่นะค่ะเขาก็ อ่าตอนนั้น เขาก็คุยนำทำนองทำนองจังซี่เนาะค่ะเพื่อนๆ อ่ายายแรมก็คุยกับ กับเขาเกือบเป็นอ่าประมาณสองอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆสองอาทิตย์ บัดนี้ อ่าเขาก็อ่า เอายายแรมเกริ่นก่อนนะคะว่ายายแรมแบบตอนนั้นภาษาเป็นจังไดค่ะภาษางูๆปลาๆก็อยากรู้จักอ่าว่าเขาคุยจังไดค่ะยายแรมก็ทาใส่ translate คือเก่าค่ะเขาคุยมาแบบภาษาแบบใดนะคะยายแรมก็ก๊อปปี้แล้วก็มาวางแล้วก็มามา มาแปล พอพอยายแรมสิคุยกับเขายายแรมก็พิมพ์ภาษาไทยแล้วก็ก๊อปปี้ก็ไปวางเป็นภาษาอังกฤษจังซี่นะคะยายยายแรมคุยกับเขาตอนน่ะสแกมเมอร์นะคะคุยกับสแกมเมอร์อุ้ยเขาก็ว่างแบบว่าว่าง เขาเว้ามาแบบว่า เป็นตาเชื่ออีหลีค่ะเพื่อนๆอุ้ยยายแรมเชื่อเขาประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะตอนนั้นตอนนั้นน่ะคุยกันสองอาทิตย์เนาะค่ะเชื่อเขาแล้วประประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็ถ่ายรูปมาให้อย่างดีนะคะถ่ายรูปว่ามีกิจกรรมกับลูกสาวจังซั่นจังซี่ ตอนนั้นอยู่อเมริกาค่ะเขาบอกว่าเขาอยู่อเมริกาเขาอะ ทำงานขับเครื่องบินอยู่อเมริกาเขาว่าจังซี่นะคะเขาก็ส่งรูปรูปลูกสาวมาให้แรมอ่ายายแรมเบิ่งยายแรมก็อุ้ยจะมันตาหักเออถ้าไปแอบไปเป็นเป็นแม่เลี้ยงก็คือสิภูมิใจอยู่ดอกเนาะจังซี่ค่ะบาดนี้ อ่ะคุยกันไปคุยกันมาค่ะยายแรมเห็นโปรไฟล์เขาเห็นรูปที่เขาส่งมาให้ยายแรมระยะที่คุยกันสองอาทิตย์เนาะค่ะระยะที่คุยกันสองอาทิตย์เขาก็ได้บอกว่าเขาไปเฮ็ดงานจักโมงเขาเลิกงานจักโมงแล้วเขาเวลาเขา take care ลูกสาวจักโมงจังซี่นะคะเขาก็ส่งมาให้ทุกอย่างนะคะยายแรมก็เชื่อเขาห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนๆบัดนี้ พอคุยกันพออ่าคุยกันไปประมาณอาทิตย์กว่าค่ะเพื่อนๆเขาก็บอกว่าเขาสิมาไทยค่ะเพื่อนๆมาไทยเขาก็เขาก็ส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ยายแรมเบิ่งนะคะเพื่อนๆโหแม่นอีหลีตัวนี้เขาสิมาไทยมาหาเฮามาเห็นเฮาจังซี่นะคะเอ้ยเฮาเฮาก็ ใจแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บอ่า ดีใจอะค่ะดีใจว่าเขาสิบินมาหามาหาเฮาจังซี่นะคะเพื่อนๆเขาก็ส่งตั๋วเครื่องบินมานะคะตั๋วเครื่องบินเข้ามาแต่ไสค่ะเพื่อนๆยายแรมก็งงงค่ะยายแรมตอนนั้นก็งูๆปลาๆค่ะบ่ฮู้ว่าเป็นจังไดเนาะค่ะเขาเขาก็ส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ค่ะพอส่งตั๋วเครื่องบินมาให้นะคะกับกำหนดไฟกำหนดการเดินทาง ว่าอ่าเดินจากอ่าอเมริกามาลงมาเลเซียเขาว่าจังซี่ค่ะเพื่อนๆอ่าไฟของเขานะคะ เขาต่อสองเครื่องมีอยู่ค่ะลงมาเลมาเลเซียยายแรมก็ยังบ่เคยบ่เคยหูยินค่ะเพื่อนๆ <laughs> อันนั้นยายแรมตอนนั้นยายแรมบ่ฮู้จักหยังเนาะค่ะ ว่าสแกมเมอร์มันเป็นจังไดเนาะค่ะเพื่อนๆเขาเขาก็บอกว่าเขาสิอ่านั่งจากเครื่องบินจากอเมริกา ไปต่ออยู่ที่มาเลเซียเขาว่าจังซี่นะคะเพราะเพราะเพราะเขาส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ยายแรมนะคะยายแรมก็โอเคโอเคอ่ามาโลดมาโลดยายแรมก็ว่าจังซี่มาโลดขอยสิ take care จะอย่างดีอยู่เมืองไทยจังซี่นะคะเพื่อนๆ บัดนี้ อ้าวก็ฮอดมื้อเดินทางค่ะเพื่อนๆสมมุติว่าเดินทางอาทิตย์หน้าเขากับอ่าสมมติว่าเขาส่งไฟมาให้ยายแรมแล้วไฟการบินนะคะเพื่อนๆเขาก็ส่งไฟการบินมาให้เรียบร้อยว่าเดินทางมื้อนี้มื้อนี้พอพอพอถึงอาทิตย์หน้าค่ะเพื่อนๆถึงเวลาตามไฟที่เขาต้องเดินทาง เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาออกจากอเมริกาแล้วนะวันสิค่ะยายแรมก็แฮงดีใจไปใหญ่ค่ะ แฮงดีใจไปใหญ่ค่ะเพื่อนๆเขาก็บอกว่าเขาเดินทางมาแล้วนะอ่าขึ้นเครื่องสิมาลงอเมอ่ามาเลเซียแล้วจังซี่ยายแรมก็ดีใจค่ะอุ้ยมาฮอดมาเลเซียแล้วเนาะใกล้ใกล้สิมาเห็นยายแรมนะจังซี่นะคะยายแรมก็มีความดีใจขนาดเด้อค่ะว่าเขาสิมาหายายแรม บัดนี้ เขาก็บอกว่า อ่าเขาเขาลงจากอ่าเขาตอนนี้เขาติดอยู่มาเลเซียเขาว่าจังซี่เขาไปพักโรงแรมค่ะเพื่อนๆเขาไปพักโรงแรมบัดนี้เขาก็มากับลูกสาวเขาเขาบอกเขามากับลูกสาวเขาไปพักโรงแรม ตอนนั้นยายแรมก็บ่ฮู้ว่าขั้นตอนการเดินทางมันเป็นจังไดเนาะค่ะเฮาต่อเครื่องเฮาบ่สามารถที่ออกจาก อ่าสนามบินได้เด้อค่ะถ้าผู้ใดต่อเครื่องค่ะ อันนี้เขาก็บอกว่าเขาไปพักโรงแรมนะยะตอนนั้นน่ะยายแรมก็บ่ฮู้หรอกค่ะว่าต่อเครื่องมันต้องไปพักอยู่โรงแรมที่จริงมันบ่มันที่จริงอ่ะมันบ่ได้ต่อเครื่องที่โรอ่า มันบ่ได้ไปพักที่โรงแรมนะคะเพื่อนๆมันก็พักอยู่ในสนามบินน่ะนะคะแต่มันบอกว่ามันไปพักอ่าโรงแรมบัดนี้ มัน มันมามันมันมาแนวใหม่ให้ยายแรมเชื่อเนาะค่ะยายแรมก็เชื่อค่ะมันนะคะว่ามันมาฮอดมาเลเซียยายแรมก็เช็คตลอดนะคะว่าว่าเอ่อคุณอยู่ตอนใดอยู่อยู่หม้องใดฉันจะไปรับคุณอยู่สนามบินสุวรรณภูมิ ยายแรมก็ว่าจังซี่นะคะ เขาก็บอกว่าเขาติดอยู่มาเลเซียเขาว่าจังซี่ค่ะ บัดนี้เขาไปพักอยู่มาเลเซียค่ะเพื่อนๆโอ้เป็นเรื่องเป็นราวขนาดค่ะเพื่อนๆเขาก็บอกว่า เขาบ่ได้ล็อกห้องค่ะเพื่อนๆเขาบ่ได้ล็อกห้องพนักงานน่ะมาทำความสะอาดค่ะเพื่อนๆมาทำความสะอาดแล้วก็บอกว่า ขนทุกสิ่งทุกอย่างสมบัติของเขาน่ะออกไปเบิดเลยค่ะเพื่อนๆเขาบ่มีเงินติดโตเลยที่นี่ เขาบ่มีเงินติดโตเลยเขาว่าจังซี่ยายแรมก็ว่าเอ้าเจ้าสิเฮ็ดจังไดเจ้าบ่มีเงินติดโตจะถูกพวกพนักงานน่ะขโมยไปเบิดแล้วแม้แต่ตั๋วพาสปอร์ตหรือว่าเงินสดหรือว่าเงินเช็คเขาเอาไปเบิดอาสแกมเมอร์ว่าจังซี่นะคะเพื่อนๆยายแรมก็ตกใจแล้วนี่ บัดนี้ ยายแรมก็เลยถามว่าเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะลูกสาวเจ้าก็อยู่นำเจ้าอยู่จั่งซี้นะอ่าเขาก็ว่าลูกสาวก็อยู่นำแต่ว่าเขาบ่มีเงินติดโตจักบาทเลย เขาบอกว่าคุณโอนมาให้ฉันหน่อยได้ไหมว่าซั่นค่ะเพื่อนๆ คุณโอนเงินมาให้ช่วยฉันหน่อยได้ไหมฉันถูกโจรปล้นไปหมดแล้วว่าซั่นบ่เหลืออิหยังเลยจั่งซี้นะคะเอ้าพอบาดนี้ยายแรมก็เอ้า สิโอนเงินไปได้จั่งใดบ่เคยเจอกันจักเทื่อค่ะเพื่อนๆอันนี้คือยายแรมมาเล่าประสบการณ์จริงๆให้ ให้ฟังเลยค่ะว่าและยายแรมเจอมาแบบนี้อีหลีค่ะโลกสแกมเมอร์ตอนที่ยายแรมสิมาเจอกับอ่า คุณคริสสามีตัวจริงนะคะยายแรมเจอมาหลายแบบค่ะ ก็เลยมาอยากจะเตือนภัยสาวไทยนะคะ ว่าอย่าไปหลงเชื่อขั้นตอนเขาสิหลอกเฮานี่เขาหลอกเนียนเนียนค่ะเพื่อนๆ เบื้องนี้เขาหลอกยายแรมว่าเขาบินมาแล้ว มาลงมาเลเซีย แล้วก็ ไปพักโรงแรมพอเอ่อพอเขาไปกินข้าวเขาบ่ได้ล็อกห้องเขาว่าจั่งซี้ค่ะเพื่อนๆ พนักงานโรงแรมอาจสิไปขโมยกระเป๋าเขาเอาทั้งเงินสด ทั้งบัตรเครดิต ทั้งอ่าพาสปอร์ตเขาไปหมดเลย ตอนนี้เขาบ่เหลืออีหยังค่ะ เขาบอกว่าจั่งซี้เขาบอกว่า คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม คุณโอนเงินมาช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากจะไปหาคุณเต็มที่แล้วเพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ พอเขาเอ่ยคำว่าเอิญเอ่อเอ่ยเงินนะคะยายายแรมกับ ตอนนั้นยายแรมก็บ่มีเงินคือกันค่ะเพื่อนๆยายแรมก็เลยบ่ได้โอนให้เขาค่ะ อันนี้คือมาในคราบสแกมเมอร์นะคะ เขาสิหลอกเฮาเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะเพื่อนเพื่อนๆยายแรมโดนมาแล้วบาดนี้ยายแรมก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ให้เพื่อนๆเตือนภัยสาวไทยนะคะ ที่หลงจะหลงเชื่อโอนไว้ให้สแกมเมอร์นะคะเพื่อนๆ อันนี้ยายแรมโดนมาแล้วกับโตเองค่ะ ก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆที่จะเดินทางสายฝอหรือว่า อ่าถ้าอยาก เป็นเมียฝรั่งนะคะ อันดับแรกอย่าไปโอนเงินให้เขาไวเด้อค่ะเพื่อนๆยายแรมพอเขาอยากให้ยายแรมโอนนะคะยายแรมก็ว่า ยายแรมบ่คุยแล้วค่ะปิดโทรศัพท์บล็อกเลยค่ะยายแรมบ่โอนเงินเลย ก็ก็บ่โอนให้เขาเลย เพราะว่ามันอยู่ในคราบสแกมเมอร์เนาะค่ะเพื่อนๆมาหลอกเขาเป็นเรื่องเป็นราวค่ะเพื่อนๆยายแรมก็หลงคุยกับเขาสองอาทิตย์เลยค่ะเพื่อนๆ คู่มื้อนี้ยังอ่าสแกมเมอร์มาหายายแรมอยู่ค่ะในคราบนี่คือกันค่ะเพื่อนๆทักมาคำแรก Messenger Hello honey Hello honey Hello my dear โอ้ย บ่เชื่อมึงแล้วจังซี่นะคะเพื่อนๆเอามื้อนี้ยายแรมก็พอส่ำนี้ค่ะมาแชร์ประสบการณ์ว่าโดนสแกมเมอร์อ่ามาหลอกนะคะหลอกสิให้โอนเงินให้ไปซอยเหลือ เพราะว่ามันถูกโจรปล้นจังซี่นะคะยายแรมก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟัง หรือว่าเตือนภัยสาวไทยอย่าหลงสแกมเมอร์นะคะ หรือว่าอยากหาผัวฝรั่งหรือว่าอยากให้ อยากอยากได้ผัวฝรั่งอีหลีน่ะ คิดดีๆค่ะ อันดับแรกอย่าไปโอนเงินให้เขาเด็ดขาดค่ะเพื่อนๆ เอามือนี้ก็ซ้ำนี้ละค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ยายแรมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของยายแรมด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.